สวัสดีครับผมต้อมไก่ต่อไก่ป่านกกระทาทุ่งนะครับ เช้านี้ก็ มาอยู่กับ ไก่ต่อนางโชคเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง มา แถวนี้มีไก่ป่านะครับ เดี๋ยวผมจะเอานางโชว์ไว้ตรงนี้เลยครับ เอาลำโพงแล้วก็ตั้งกล้องแถวนี้เลย ครับผมพี่น้องก็จบภารกิจนะครับ ลำโพงอยู่นี่ครับ ลำโพงอยู่นี่นะ กล้องยังอยู่นั่นนะครับ ไอตัว นางโชว์อยู่นี่ครับ เมื่อกี้มันมาจากทางนี้ครับ ข้างจอมปลวกนะครับ วิ่งวิ่งวิ่งมานี่เลย แล้วก็มาข้างไก่ต่อไอไก่ นางโชว์นี่เลยครับมันน่าจะ เห็นหลักอะไรนี่แหละ วิ่งออกเลย <laughs> มาแป๊บๆครับโอเค อันนี้มันไม่เห็นผมเพราะผมนั่งอยู่นู่นครับต้นไม้ใหญ่ แอบหลังต้นไม้ใหญ่วันนี้ต้นไม้ใหญ่ครับสบายมาก ครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ นางโชว์ลำโพงแล้วก็กล้องต่อไก่นะครับ ได้คลิปสวยๆภาพสวยๆครับพี่น้องครับว้าย ลำโพงกับกล้องนี่สนใจสั่งได้นะครับผมลำโพงรวมเสียงนะครับเสียงประมาณ50กว่าเสียงครับหลักๆจะมีนกกระทากับไก่ที่ผมเล่นนะครับ รวมเสียงอยู่ที่ 1,500 รวมส่งครับพี่น้อง ถ้าเก็บเงินไปทางก็บวก50 บาทเป็น 1,550 นะครับ ไก่นี่ไม่มีขายนะครับ <laughs> ผม มีตัวเดียว นางโชว์เลยครับฝึกได้ครับหามาฝึกครับ แล้วก็กล้องครับ กล้องนี่990 บาทครับผมแล้วก็ power bank นั้นใช้ power bank ที่มีก็ได้ครับถ้าไม่มีก็เอา power bank ด้วยก็ power bank ก้อนละ500ครับผม หลักไก่ก็มีนะครับ หลักไก่ไปอีกแบบหนึ่งอันนี้ผมใช้อีกแบบหนึ่งครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ กลับบ้านแล้วครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปอธิบายการใช้งานกล้องให้ฟัง คร่าวๆนะครับ ครับผมก็จบภารกิจไปนะครับสำหรับภารกิจในป่านะครับก็ได้ภาพที่สวยๆแล้วนะครับต่อไก่วันนี้ก็ ต่อมาก็จะมาอธิบายการใช้กล้องต่อไก่แล้วก็ลำโพงนะครับอย่างที่ผมบอกไว้ครับ กล้องต่อไก่นะครับรายละเอียดจริงๆผมจะมีคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็ลองไปหาคลิปเก่าผมดูได้นะครับก็ไม่เก่ามากนะครับก็ดูในช่องของผมได้เลยครับ หลักๆก็คือกล้องเนี่ยมันจะสามารถ ปรับหันซ้ายหันขวาได้นะครับ ประมาณนี้ครับ มือผมไม่โดนมันครับ นะครับ แล้วก็หันซ้ายหันขวาได้ครับประมาณนี้ก้มลงได้นะครับ แต่ว่าภาพมันเนี่ย มันจะรีเลย์จากความเป็นจริงไปประมาณ1วินะครับ ดูหน้าจอนี้นะครับ เห็นไหมครับ1วิหรือเกือบวิครับมันจะรีเลย์ไปนิดนึงครับ การใช้งานคร่าวๆประมาณนี้นะครับ การดูผ่านหน้าจอนะครับถามว่าต้องบันทึกต้องอะไรไหมนะครับถ้าเราต้องการคลิปหรือว่ายังไงนะครับคือ ผมแนะนำว่าไม่ต้องบันทึกใดๆทั้งสิ้นครับ ดูเฉยๆเลย ไม่ต้องกดบันทึก ไม่ต้องกดเปิดเสียง ไม่ต้องทำอะไรครับดู ถ้าหากว่าเราเห็นไก่เข้ามาในเฟรมกล้องนั้นเนี่ย เราอยากได้ตัวเนี้ย คลิปตั้งแต่ตรงนี้นะครับ เราก็กดนี่ครับ แคปหน้าจอนะครับ กดบันทึกภาพปุ๊บ ภาพมันจะไปอยู่ในแกลเลอรี่ของเราเลยนะครับ บันทึกเพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะดูวันและเวลาที่เราต้องการครับ แล้วก็มาดูที่ภาพย้อนหลังเลยครับ เอา สามารถกลับหัวได้ก่อนครับ ตัวนี้สามารถห้อยหัวได้นะครับ กลับหัว แบบนี้ครับ แบบนี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะตั้งขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำเอาแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าเวลาเราปรับเหลียวเนี่ย หัวมันอยู่ด้านล่างครับ มันจะต้องไม่ได้ดิ้นเยอะครับ แล้วก็เราพางอะไรด้านบน เอา power bank วางด้านบนก็ได้นะครับ ถ้าเอาตั้งแบบเนี้ย เวลาปรับเราจะพางยากครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 990 บาทนะครับ ได้ขาชุดแบบนี้ไปเลยครับ แล้วก็มีสายให้ครับ ก็ไปเสียบใช้งานได้เลยครับ มี memory ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ เอาไปเสียบกับ power bank ที่มีได้เลยนะครับ กล้องตัวนี้จะไม่มีแบตในตัวนะครับ ต้องใช้ไฟจาก power bank ครับ ก็ ถ้าจะเอา power bank ด้วยก็ power bank ก้อนละ 500 ครับ แต่ถ้ามี power bank อยู่แล้วก็ไม่ต้องเอาครับ เอาไปแต่ตัวกล้องนี้ก็ได้ครับ ใช้งานร่วมกันได้ครับ power bank แต่ละอันครับ เอามาดูการเอาคลิปออกนะครับ ดูตรงกดตรงภาพย้อนหลังตัวนี้ครับ ตึ๊บ ครับผมมันก็จะมาอยู่หน้าจอนี้นะครับ พอมาอยู่หน้าจอนี้ปุ๊บ เรากด SD card ครับ แล้วก็กดที่ตรง รวมเหตุการณ์ครับ ตึ๊บนี่ครับ มันจะขึ้น คลิปแต่ละคลิปให้นะครับ โดยปกติแล้วมันจะ มีขนาด 10 นาทีครับ ถ้ามันบันทึกสมบูรณ์นะครับ มันจะอยู่ประมาณ 10 นาทีครับ แต่ถ้ามันบันทึกไม่ถึง 10 นาทีเนี่ย คือ อาจไอตัวกล้องนะครับ อาจจะ มีการถอดหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับ แต่คลิปมันก็ต่อเนื่องนะครับ มันจะขึ้นเวลาเริ่มต้นคลิปครับ แล้วก็ขนาดของคลิป ประมาณนี้นะครับ ถ้าเรา ต้องการช่วงเวลาไหนนะครับ ไปดูภาพที่เราบันทึกอยู่ในแกลเลอรี่ครับ ว่าวันเวลาเท่าไหร่ เราก็มาดูตรงนั้นเลยครับ เลือกดูได้เลย เราดูปุ๊บเราก็กดสมมติมันอยู่ในช่วงเวลานี้เรากดปุ๊บ มันจะดูในช่วงเวลานั้นทันทีเลยนะครับ ถ้าเราต้องการคลิปนี้ไปไว้ในแกลเลอรี่โทรศัพท์เรา เราก็กด ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะโหลดไปอยู่ในโทรศัพท์เราเลยนะครับ คลิปที่ได้จะเป็นภาพที่ค่อนข้างชัดครับ ชัดกว่าการเอาออกด้วยวิธีอื่นนะครับ แล้วก็มีเสียงให้ด้วยครับ ถ้าหากว่าเรา บันทึกโดยวิธีอื่นเนี่ย โดยการกดหน้าจอหลักเมื่อกี้นะครับ คลิปมันจะไม่มีเสียงเราต้องเปิดลำโพงด้วยมันถึงจะมีเสียงครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเราเอาไปใส่คอมแล้วก็ดึงออกคลิปนั้นก็จะไม่มีเสียงเหมือนกันนะครับ เราต้องไปแปลงไฟล์แปลงนามสกุลอีก วุ่นวายครับ เอาออกแบบนี้ง่ายสุดครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับกล้องต่อไก่ครับ ส่วนลำโพงนะครับลำโพงก็ อยู่ที่ 1,500 รวมส่งนะครับผมถ้ารวมเสียงนะครับ ถ้าไม่เอาเสียงก็อยู่ที่ 1,300 ครับรวมส่ง ถ้าเก็บเงินปลายทางก็บวก 50 บาทครับ ถ้าเอาเสียงได้กี่เสียงนะครับ มันจะได้ทั้งหมด 55 เสียงนะครับ หลักๆจะมีนกกระทา 5 เสียง แล้วก็ไก่อีก 9 เสียงครับ ไก่กับนกกระทานี่คือเป็นเสียงที่ผมใช้ต่อลงคลิปอะไรประมาณนี้เลยนะครับ คือเสียงเดียวกับที่ใช้เลยครับ เสียงเดียวกันเลยก็คือพัฒนาทำมา โดยเฉพาะครับเพราะว่าผมเล่นนกกระทากับไก่ แต่เสียงอื่นเนี่ยเป็นเสียงที่ลูกค้าขอทำให้ แล้วก็ผมจะไม่ได้เล่นครับ ตัวนั้นความหมานต้องไปลองเองอีกทีนึงครับ ไอ้รีโมทนี้มันจะบังคับไก่ได้ประมาณ 1,000 เมตรนะครับ ตามโรงงานมันแจ้งมาครับ แต่ใช้งานจริงๆก็เหลือเฟือแล้วครับ จะแถมตัวนี้ไปให้ 2 ก้อนครับ ในราคานี้นะครับ แถมแบตรีโมทให้ 2 ก้อนครับ ผมว่า ก่อนที่แบตรีโมทจะหมด ผมว่าถ่านน่าจะหายก่อน <laughs> ครับผม เวลาใช้งานนะครับ ผมจะเอา ปากกาเมจิกติ๊กตรงนี้ไว้ให้นะครับ นี่ครับ เปิดมาแค่ไว้ด้านหน้านี่ก็พอนะครับ เปิดมาแค่นี้ก็พอครับ แค่นี้ก็ดังเหลือเฟือแล้วครับ ถ้าดังกว่านี้สัตว์กลัวครับ เปิดมาแค่นี้ก็พอ มันจะเป็นการรักษา ลำโพงด้วยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เวลาชาร์จนะครับ รูชาร์จอยู่ด้านข้างแล้วไฟมันจะมีออกตรงนี้ครับ เวลาชาร์จไฟจะขึ้นสีแดงนะครับ ถ้าเต็มก็คือไฟสีแดงนี่จะดับ ไม่งั้นมันก็จะเป็น แดงแบบจางๆครับ อันนั้นคือเต็มนะครับ ประมาณนี้ครับ ใช้ดีครับผมใช้มาปีที่ 3 แล้วครับ ไม่มีเสียงช็อตนะครับ ตัวนี้ว่าผมแก้ให้แล้วนะครับ ผมเปลี่ยนตัว ทำไอความร้อนด้านในครับ มาถึงปุ๊บผมจะจับเปลี่ยนทุกตัวเลยนะครับ ตัวนี้จะไม่มีไอเสียงช็อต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 นะครับผม ก็สนใจสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรตามด้านล่างเลย แล้วก็ตอดไก่นี่ก็มีอยู่นะครับ ตอดไก่นี่อันละ 70 บาท แต่ว่าถ้ามีลำโพงแล้วตอดไก่ไม่น่าจะได้ใช้แล้วใช้ลำโพง เจ๋งดีครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวหาเวลาต่อนกกระทาบ้างครับ ช่วงนี้ยังอยู่กับไก่อยู่เลยครับ ยังมันกับไก่อยู่เลยครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ